สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง atcharalew นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่เรียกได้ว่าเป็นคาเฟ่ลับก็ได้ เพราะว่าเพิ่งเปิดค่ะ ซึ่งมันใกล้บ้านเรามากเราเลยมา เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าบรรยากาศข้างในแล้ววันนี้เรามาทำอะไรกันบ้าง
이해하고 싶어, 틈에 끼고 싶고 이런 시간들이 모여 피어나나 싶
ตอนนี้นะคะเราอยู่ข้างบน เอ้ยเราอยู่ข้างในคาเฟ่กันแล้วนะคะ อุ้ยมืดมาก แล้ววันนี้เราไม่ได้มาคนเดียวนะคะ เรามากับนี่เลยพี่ฟ้า มาเป็นตากล้องให้เราในคลิปนี้นะคะ ไปติดตามในจีได้ นี่คือบรรยากาศภายในร้านนะคะ
이어폰을 꼈어. 꿈에서 나왔던 우주 비행하고 싶어. 멀미약을 삼켜.
นี่คือขั้นตอนการจัดอาหารในการถ่ายรูปนะคะ นี่ เราจะถ่ายเบื้องหลังเขากันนะ <laughs> ว่าเขาจะถ่ายรูปมายังไง ช่างภาพคุณภาพของจริงนะคะเนี่ย ทุกคนเราหิวแล้วได้ยินไหม โอ้ my god สวยมาก วันดีมาก และนี่นะคะคือเมนูที่เราสั่งไป คือโฮจิชะนะคะ คือมันคือชาเขียวที่เอาไปคั่วนะคะ จะชิมว่ามันเป็นยังไงนะ มันจะมีกลิ่นหอม หอมกลิ่นคั่วเฮ้ยหอมจริง <laughs> นั่นแหละทุกคน แล้วก็มีเมนูที่เชื่อว่าใครมาก็อาจจะต้องสั่งนะคะ ก็คือเมนูชาเขียว แล้วก็นี่เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราสั่งไปนะคะ คือนี่เลย เป็นตัว เออมันคืออะไรอะ
คุกกี้
อ๋อมันคือคุกกี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกัน
ดูช่องช่องหลิวแล้ว ดูชื่อแล้วดูชื่อ
เออ แล้วตกไปถึงไหนเนี่ย ไม่กล้าตัดแล้วค่ะ อันนี้นะคะคือตัวอันเนี้ย <laughs> ตัวอันเนี้ย
ลืมฮะจังหวะนี้รู้แค่อร่อยมาก
เออตัวเนี้ยคือมันอร่อยมาก แล้วก็มันจะมีกลิ่นของผลไม้อันเนี้ย คือหอมมาก แบบหอมมากๆ มากๆ บรรยากาศชั้นสองนะคะ ก็สามารถมองลงไปข้างล่างได้ เฮ้ยแบตกล้องจะหมดแบตกล้องจะหมด คาเฟ่นี้นะคะ ก็เดินทางมาง่ายมากมากมากนะคะ เราจะขึ้นให้ว่าอยู่ตรงไหน แต่ว่าเราต้องไปถ่ายรูปแล้ว <laughs> รูปพี่ฟ้าถ่ายสวยมากเลยค่ะ ไปเดี๋ยวเราแบบไปเดินดูให้ทั่วแล้วจะถ่าย
เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบน
ไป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 ตอนนี้เราอยู่ชั้นบนนะคะ นี่คาคาเฟ่ที่นี่ค่ะ ขึ้นมาได้ถึงสามชั้นเลย
โอ้ my goodness
Oh my god โคตรสวยเป็นมุมที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน
ทำมันสวย
เฮ้ยสวยมาก
เฮ้ยมันสวยมากสวยจริง
นี่นะคะ บรรยากาศภายในห้องชั้นสามนะคะ ที่ทุกคนสามารถมากินกาแฟแล้วก็ขึ้นมาถ่ายรูปเล่นได้ เขาจะมีนี่เลยค่ะ เป็นที่วาดรูปที่เสร็จไว้แล้วนะคะ ก็สามารถมานั่งมุมนี้ได้ คือบรรยากาศมันน่ารักมากทุกคน และแสงก็คือสวยมาก แล้วก็จะมีพวกต้นไม้ต่างๆ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่นั่งนะคะ แล้วก็ตรงนั้นจะเป็นกระจก แบบนี่ค่ะ เป็นมุมที่แบบข้างหลังก็จะเป็นชื่อร้านนะคะ นี่ ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมง แสงดีมาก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 ๆแนะนำนะคะ ใครจะมาก็มาตอนประมาณสี่โมง สวย มีการปรับเปลี่ยนทรงผมเกิดขึ้น
อย่างรวดเร็วภายในห้าวินาทีเท่านั้น
เพราะว่าแค่แกะออก ไปค่ะไปถ่ายรูปกันต่อใครอยากเห็นรูปนะคะ
ห้าวิเท่านั้นความรวดเร็วเป็น
ไปติดตามได้ที่ ไอ จี atcharalew นะคะ สุดยอด
แต่แล้วพอถ่ายตรงนี้แล้วมันจะเหลือตรงนี้ที่หายไป
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ถึงหน้าเออ ปึ๊บ เวลาปึ๊บ
คาเฟ่นี้คือถ่ายรูปได้แทบจะทุกมุมเลยนะคะ แนะนำมาค่ะ เพราะมันคือคาเฟ่ลับ
เออเราต้องเป็นอุปกรณ์แบบนั้นเลยใช่
แบบ
ตลาดมามาแหวกแหวก
แลกไม้กันดีกว่า
หนึ่งสอง
อุปกรณ์ทิปหนึ่ง มาค่ะ ทุกคนเราจะเป็นตากล้องการเป็นกำลังใจให้ด้วย เพราะว่าเราจะถ่ายรูป ถ่ายรูปตากล้องจากคนที่ถ่ายรูปไม่ได้สวยขนาดนั้น มาดูฝีมือการถ่ายรูปของเรา
เดี๋ยวพี่ตั้งไปตั้งเป็นเออเนี่ยหรือว่ากดไปได้เลยกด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 ได้เมื่อไหร่ก็อ่ามันจะ easy ขึ้น นิดนึงได้แล้ว thank you
ทุกคนได้ยินไหม ได้แล้ว เนี่ยคือตรงบันได เฮ้ยเรายังไม่ได้มุมตรงบันไดตรงนั้นเลย
เออเออจริงลืม
นี่คือชั้นสองนะคะมันอาจจะประมาณนี้ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ประมาณนี้
เดี๋ยวพี่ถ่าย footage เก็บไว้นะ
แล้วก็สามารถมองไปได้อย่างที่เราบอก ก็ตรงบันได ตรงบันได ก็เดินระวังระวังกันด้วยนะคะ ตรงนี้จะเป็นตรงที่มีไฟ ไฟโรเซ่ เฮ้ย น่ารักมากเลยอะ แล้วก็มุมนี้จะเป็นประมาณนี้ค่ะ มากันได้นะคะ คาเฟ่ คาเฟ่ชื่อว่า Udrink.ido นะคะ นี่ชื่อร้าน ชื่อร้าน ชื่อร้าน ตอนนี้นะคะ เราก็ถ่ายรูปกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะคงต้องไปกลับบ้านต่อ ก็ใครอยากแวะมาก็แวะมานะคะ บอกเลยว่าแนะนำแนะนำแนะนำเพราะว่ามุมถ่ายรูปเยอะมาก และใครอยากดูรูป เราจะขึ้นไว้ให้นิดนึง แต่ว่าจะให้ไปดูเองใน ไอ จี นี่เป็นไง คลิปนี้เราต้องขอลาไปก่อนนะคะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วก็กด subscribe ด้วย แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะ เพราะว่ามันจะไม่ไปแจ้งเตือนนะคะ แล้วก็นั่นแหละ บ๊ายบาย